ตำนานคำสาปพระนางเลือดขาว จากความรักที่แสนหวาน สู่คำสาปที่ชาวเกาะลังกาวีไม่มีวันลืม วันนี้ทางเราจะพาไปฟังเรื่องราวอาถรรพ์ ที่เกิดขึ้นไม่ใกล้ไม่ไกลกับประเทศไทยเราสักเท่าไหร่ แถมยังมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราด้วย นั่นก็คือเรื่องราวคำสาปของพระนางมสุรี ที่เกิดขึ้นบนเกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซีย มสุรี เป็นชาวภูเก็ตแต่กำเนิด มีพ่อและแม่ทำอาชีพค้าขาย โดยการล่องเรือไปมาระหว่างภูเก็ตกับปีนัง แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาไม่มีเรือเป็นของตัวเอง ต้องเช่าเขามาอีกทีหนึ่งจึงทำให้ขาดทุนอย่างพอสมควร ผู้เป็นพ่อจึงพาครอบครัวย้ายไปทำมาหากินที่อื่น แต่ในขณะที่กำลังเดินเรืออยู่นั้น ซึ่งณตอนนั้นมสุรีอายุ7 ขวบ แต่ระหว่างที่เดินเรือเกิดพายุใหญ่ขึ้น ด้วยความเป็นห่วงลูกกลัวลูกตกทะเล พ่อและแม่ได้เข้าอบกอดมสุรี และสุดท้ายเรือก็ล่มกลางทะเล ทุกคนจมลงสู่ทะเล พ่อและแม่อธิษฐานขึ้นในใจว่า ถ้าหากลูกของเราเป็นผู้มีบุญมาเกิดจริงๆ ก็ขอให้พวกเราทั้งสามรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเถิด และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ทั้งสามคนรอดตายและไปโผล่ที่เกาะลังกาวี จากนั้นก็อาศัยอยู่และทำมาหากินเรื่อยไป โดยลังกาวีแปลว่า นกอินทรีสีน้ำตาล เมื่อครั้งที่แม่ท้องมสุรีเคยมีหมอดูทำนายว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญญาธิการมาเกิด จะมีแต่คนให้ความเคารพแก่เด็กคนนี้ เมื่อมสุรีเติบโตพอที่จะรู้ประสีประสาแล้ว มีครั้งหนึ่งบนเกาะเกิดภัยแล้งอย่างหนักขึ้น มสุรียกมืออธิษฐานว่า หากข้าเป็นผู้มีบุญมาเกิดจริง ขอให้พระเจ้าทรงประทานน้ำลงมาให้ด้วยเถิด และขณะนั้นเอง เท้าของนางก็เขี่ยไปโดนหินก้อนหนึ่ง จึงพบว่ามีตาน้ำอยู่ตรงนั้น นางจึงรีบบอกพ่อให้มาขุดทำบ่อน้ำ เรียกชาวบ้านที่อดอยากมารับน้ำไปใช้ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ สร้างความยินดีให้แก่ทุกคนเป็นอย่างมาก พอย่างเข้าอายุ 17 ปี มัสสุรีเติบโตเป็นหญิงสาวที่มีความงดงาม จิตใจดี และเป็นที่รักของคนทั่วไป จนเลื่องลือไปถึงเจ้าชายวันดานุชแห่งกอลังกาวี เจ้าชายทรงบังเกิดรักแรกพบ ทรงรู้สึกหลงรักนางตั้งแต่แรกเห็น และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้สานสัมพันธ์ต่อกันไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เจ้าชายวันดารุธก็ได้ทำการสู่ขอมัสสุรีมาเป็นพระชายาในพระองค์ ในตำแหน่งพระชายารอง เพราะขณะนั้นเจ้าชายมีพระชายาอยู่แล้วองค์หนึ่ง มีตำแหน่งเป็นปะไหมสุรีอัครมเหสี และดูเหมือนว่าเสด็จแม่ของเจ้าชายจะไม่ค่อยชอบพระชายารองอย่างมัสุรีสักเท่าไหร่ เจ้าชายทรงหลงรักพระนางเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดความริษยาขึ้นในใจของปะไหมสุรี แต่ก็ทำได้แค่เก็บเอาไว้ จนกระทั่งเจ้าชายและพระนางมัสุรีมีโอรสด้วยกันนามว่าวันฮาเกม และด้วยความที่ปะไหมสุรีมีบุตรเป็นหญิง แต่พระนางมัสุรีมีบุตรเป็นชาย ตามกฎแล้ว พระชายาองค์ใดให้กำเนิดบุตรชายก็จะได้รับตำแหน่งปะไหมสุรี ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ญาติของเจ้าชายที่ไม่พอใจ และตัวปะไหมสุรีองค์เก่ายิ่งเกิดความคับแค้นใจ และแล้วเหตุการณ์ที่น่าสลดใจจนนำมาสู่ตำนานของเกาะแห่งนี้ ก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อหลังจากโอรสลืมตาดูโลกได้แค่3 วัน เจ้าชายวันดารุธก็จำเป็นต้องออกเดินทางไปทำศึก ทิ้งลูกทิ้งเมียไว้เพียงลำพัง และทั้งคู่จึงถูกกลั่นแกล้งสารพัดจากแม่สวามีและอดีตปะไหมสุรี ในที่สุดพระนางมาสุรีก็ถูกใส่ร้ายว่าคบชู้กับองครักษ์คนหนึ่ง ซึ่งนั่นเป็นความผิดที่ร้ายแรง โทษประหารชีวิตเท่านั้น เจ้าชายทรงโกรธเป็นอย่างมาก จึงทรงส่งสารสั่งประหารชีวิตพระนาง โดยไม่ฟังเหตุผลหรือข้อแก้ตัวใดๆจากพระนางมาสุรีแม้แต่น้อย ในวันประหาร พระนางได้ร้องขอให้นางได้ให้นมลูกเป็นครั้งสุดท้าย แต่คำขอนั้นกลับถูกปฏิเสธ ด้วยความเสียใจโกรธแค้น พระนางจึงประกาศก้องขึ้นว่า ถ้าหากข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้ซึ่งมลทิน ขอให้เลือดของข้ากลายเป็นสีขาว และไม่หยดลงแผ่นดินแม้แต่หยดเดียว เมื่อกริชถูกปักลงบนตัวของพระนาง เลือดขาวก็ได้พวยพุ่งพุ่งขึ้นฟ้า ไม่หลั่งนองลงผืนดินแต่อย่างใด ก่อนจะสิ้นใจพระนางได้สาปแช่งเกาะแห่งนี้เอาไว้ว่า ขอให้ไร้ซึ่งความสงบสุข ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองบนเกาะแห่งนี้7 ชั่วโคตร เมื่อสงครามสงบ เจ้าชายวันดารุธได้กลับมายังเกาะลังกาวี ก็พบว่าเกาะไร้ซึ่งผู้คน ราวกับเป็นเกาะร้างที่ว่างเปล่า และได้รับรู้ความจริงว่า พระนางมัสุรีถูกใส่ร้ายและถูกประหารไปแล้วเรียบร้อย เจ้าชายเสียใจและรับไม่ได้กับความโหดร้ายของเสด็จแม่และพระชายา จึงตัดสินใจพาพระโอรสหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ภูเก็ต ประเทศไทยของเรานี้เอง คำสาปแช่งของพระนางมัสุรีเริ่มทำงาน และก่อความวิบัติแก่เกาะลังกาวีตั้งแต่ปี 2362 จนมาถึงปี 2543 ที่ทายาทรุ่นที่ 7 ของพระนาง คุณสิรินทรายายี เม อายุ 15 ปี ปัจจุบัน 34-35 ปี ได้รับคำเชิญจากมาเลเซีย ที่ส่งคำเชิญให้เธอมาประกอบพิธีล้างคำสาปของพระนางมสุรี และหลังจากจบพิธี คำสาปที่ทำลายเกาะลังกาวีมาตลอด 166 ปี ก็ได้สิ้นสุดลง และเกาะลังกาวีก็ค่อยๆกลับมาเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และในปัจจุบันก็มีการเปิดให้ท่องเที่ยวพักผ่อนบนเกาะ และเยี่ยมชมหลุมศพของพระนาง แถมมีสถานที่สำหรับให้คนรุ่นหลังศึกษาเรื่องราวของพระนางได้ด้วย เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ติชมมาบอกกันได้นะคะ ถ้าหากชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ